ออกจากตีนนี่ก็
เร็ว
ตีนก็โง่
ตัวตลก
ไปหาหมอกัน
พรดิ
โอ้แน่นั่นมันออก
ลุกหนึ่ง
อ่า
หัดย่าง
บ่คิดว่าสภาพสิเป็นจั่งซี้ แต่แต่กี้
นิ้วก้อยบ่เข้าตีน
นั่นนั่นนั่นมันบ่
<laughs>
แต่กี้ย่างไป
โค้งมาทางพี่แม่อย่าไปทางพุ่น
ย่างไปบ้านหัวเขาแตก
เหยียบบักดุกดิกเด้มันสิกัดเด้น่ะ
กัดก็บ่เข้าดอก
เร็ว
หอมใหญ่แล้วพี่เนี่ยนี่ก็หอมใหญ่
แต่มันกัดไม่ใช่หรอกขามันทนแล้ว มันไปอยู่หันกินหันไหม
อันปีบวชปีแรกได้เสียหญ้าอยู่อยู่หม้อง
เร็วเร็วมันสิบ่ฮอด
กินคนเลยว่า
<laughs> มันสิบ่ฮอดไวไว
ขาเลยเนี่ย
ก็อยากเว้าเนาะ
อยากเว้าอยู่บ่ได้เว้านอนอยู่ผู้เดียว
เป็นหอมแล้วใหญ่แล้วแต่ข่อยว่ามาปีนึงแล้วก็ใหญ่หนึ่ง
<laughs> โอเค
นอนอยู่ผู้เดียวเว้าแต่กับพ่อใหญ่งา
บือ สื่อสารสื่อสารกับผีหูเรื่องได้นั่น
อืม
เออวางไหนพ่อใหญ่งาวางไหนถามวางไหน
เอา
ก็ว่าพ่อใหญ่งาเอ้ยจักเจ้าไปอยู่จังไดเนาะ
หมดแดงได้ไหมสิ
เด้
ใส่หวยบัวแดง เฮ้ย
เออเด้อ
จ้า เลขก็ได้แล้วล่ะ
อืมอย่าเว้าหลายสิเข้ากล้องเร็ว
ว่าสิบอกเขาคือบ่บอกมันเนาะ
ย่างมาเบิ่ง
ยังไงว่าได้นะวะ
แล้วเบิ่งเกือบกับตีนแหน่ขวางกันลางลาง
เจ้าสิออกว่าออกก็ได้คือกันเนาะ
อืมจักสิออก
บ่ค่ะใส่บ่ใส่งามเนาะ
แตะเก่าก็มีเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบวกตองลองแตงแดงย่านลม
เออเอาเอาเอาหมูอันส้มๆจิ้มๆมาให้เราใส่ไงสิ ซุ่ม
บ่ใส่เกือบจะว่าจักเดือนหัวก็
นั่นคันคนสิย่างก็ย่างได้อยู่เด้
ย่างได้อยู่มันขวาง
คนขี้คร้านคนบ่อยากย่าง
จะว่าแม่ขี้คร้านผม ไผสิดูปานแม่โดนเนี่ยแต่เกี้ย
เนาะ เออ
เอาอวยหน้าไปหาพวกแม่เหี่ยมเนี่ยอยากหา
เออ
อืม
อืม
ว่าให้ไว้หลังใส่ได้เต็ม
อืม อืม หันหลังให้
อืม
คืออีหยังเพิ่นว่าแต่คือ เฮ็ดเบิดเจือเบิดเย้ยคือเขาบ่อยากหมาแต่ว่านั่นนะพนา อืม
ลองว่าไงเราหัวอยู่
อืม อืม
คิดมัด
คือว่าหดผู้ไว้ถ่าแน่สั่งแล้วสั่ง
อืมอืม
โอ้ย
โอ้
จักว่าสิเฮ็ดแนวไหนแน่เนาะ
เอาเอาถังไปไว้อย่าง
เออจักสิ
เออ
ดี
จังได ผู้บ่เกี่ยวเนาะผู้
ขึ้นท่วมหัวเลย <laughs> ผู้ว่าเกี่ยวเลยเออแต่งามบ่ยัง
เนาะแต่พอแห้งงามพอแห้งแล้วข่อยเสียดายค่ะ
อันผู้อันซี่เนียมปลูกไว้ติ
เออเออมันงาม
เออ ห้าไหนก็ห้าก้อนหนึ่งก็งาม
เมื่อใดเรื่องก็ใบเหลียงก็มีแล้วเด้
บัดนี้ก็
อืม
เออเกี่ยว
ตายซะ
มัน
ตายบ่อยู่ก็ตาย
มันหมดแดงหลายโพดแท้อย่างอยู่แถวเนี่ย
อืม
หมดแดงงามมันน่ะ